ค่ะสวัสดีค่ะเราก็มาเจอกับครูปูอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปออนไลน์ก่อนนะคะในเมื่อว่าครูติดภารกิจในช่วง 9 โมงเช้านะคะจึงไม่สะดวกในการสอนนะคะให้นักเรียนนะคะดูทบทวนในคลิปออนไลน์กันไปแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวครูปูมีคลิปนะคะเราไปดูคลิปกันเลย
ค่ะนักเรียนดูข้อมูลที่1นะคะ ประเภทของการเขียนจุดประสงค์ถ้อยคำสำนวน อันนี้จะเป็นในเรื่องของการเขียนในรูปของตารางโดยการสรุปนั่นเองนะคะ มาดูซ้ายมือคำขวัญเขียนเพื่อเตือนใจ แล้วก็ใช้กระชับกินใจถ้อยคำแล้วก็ของจองนั่นเองคำขวัญก็คือเขียนเพื่อให้พร ใช้ถ้อยคำไพเราะเหมาะสมกับผู้รับ แล้วก็คำแนะนำให้คำแนะนำแสดงขั้นตอน เขียนเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่สามารถนำไปปฏิบัติหรือใช้ได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูการใช้ภาษาก็จะเป็นในเรื่องของเป็นทางการเข้าใจง่ายลำดับความรู้เป็นขั้นตอนอาจมีตัวอย่างประกอบคำอธิบายนั่นเอง อันนี้คือเป็นการสรุปแบบตารางก็คือซ้ายมือคือประเภทงานเขียน อันที่2คือจุดประสงค์เขียนเพื่ออะไร ต่อมาคำสำนวนนั้นก็คือหมายถึงว่าใช้แบบไหนนะคะ ข้อมูลที่2ไอ้นี้นักเรียนน่าจะเคยเห็นเยอะที่สุด ข้อมูลที่2คือจะเป็นในเรื่องการเขียนสื่อสารนั่นเอง จะมีการเขียนสื่อสารจะแบ่งออกเป็น3แบบก็คือคำขวัญคำอวยพร แล้วก็คำแนะนำคำอธิบายขั้นตอนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการปลีกย่อยนะคะ เรามารู้กันว่าแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย แบบที่ครูพูดมา2แบบข้างต้นเขาเรียกว่าการเขียนอะไรคะ แผนภาพความคิด เอ๊ะ แล้วมันหมายถึงอะไร คือการถ่ายทอดความคิดที่เป็นข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ใน สมองลงในกระดาษโดยการใช้ภาพสีเส้นและการโยงใยแทนการจดย่อแบบเดิมที่เป็นบรรทัดเรียงจากบนลงล่างซึ่งในขณะนั้น ก็ได้ช่วยในการสื่อข้อมูลจากภายนอก เช่นหนังสือคำบรรยายประชุม ส่งเข้าสมองให้เก็บรักษาไว้ได้ อย่างดีนั่นเอง คือมีการเชื่อมโยงข้อมูลด้วยใช้ความคิดต่างๆเข้าหากันได้ง่ายนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแผนภาพความคิด แล้วเราไปดูตัวอย่างกัน วันนี้ครูมีตัวอย่างให้ดู4ตัวอย่าง แต่แผนภาพความคิดมีหลากหลายมาก และจะมีชื่อแต่วันนี้เราจะมาเรียนแค่4ตัวอย่างนั่นเองค่ะ ค่ะมาดูแบบตัวอย่างที่1คือแผนผังแบบแมงมุมก็จะเป็นเหมือนเส้นใยโดยเอาหัวข้อไว้ตรงกลางเราก็จะขีดขีดขีดเป็นแผนภาพคล้ายกับใยแมงมุมนั่นเองเขาเรียกว่าแผนผังแบบแมงมุมนะคะ ค่ะต่อมาคือแผนผังเชิงเปรียบเทียบอันนี้ เราจะเห็นบ่อยในวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับที่ใครยังไม่เรียนก็น่าจะอยู่ที่ป.6 หรือความเปรียบเทียบนั่นเอง กอไก่คือความแตกต่างของกลุ่มก ขอไข่คือความแตกต่างของกลุ่มขอแต่คอควายที่อยู่ตรงกลางนะคะ คอควายที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือความเหมือนกันนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าความเปรียบเทียบในเรื่องของ ข้อมูลนั่นเองนะคะ ค่ะเรามาดูต่อตัวอย่างที่ 3 นั่นเองก็คือในรูปแบบของโครงสร้างโครงสร้างจะเป็นในเรื่องของ การตีกรอบลงมาเป็นขั้นตอนโดยข้างบนจะเป็นข้อเริ่มก่อนแล้วลงมาเห็นไหมคะตัวอย่างก็คือตามตัวอย่างเลยเริ่มก็คือเริ่มนี้ก็คือการตื่นนอนใช่ไหมอาบน้ำทานข้าวก่อน7 โมงหรือหลัง7 โมงเราก็จะมีการแยกย่อยออกมาแล้วจะมีการเดินไปเรียนหรือพ่อมาส่งจะมีอยู่ข้อแม้อยู่แต่มันจะเป็นในเป็นขั้นเป็นตอนแค่นั้นเองนะคะ มีใครสงสัยไหม ไม่มีหรือมีก็สามารถไลน์ถามหรือเฟซถามครูได้นะคะ ค่ะอันสุดท้ายคือแบบขั้นบันได ขั้นบันไดนี้อันนี้ครูยกตัวอย่างโดยการพัฒนา ในเรื่องของวิชาภาษาไทยตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 นั่นเองจะเป็นขั้นบันไดโดยขั้นบันไดแรกต้องเป็นในเรื่องของพื้นฐานนั่นก็คืออนุบาล 1 2 3 4 5 แล้วก็อันที่ 6 ก็คือน่าจะเป็นระดับของป.ปลายนั่นเองจะมีการเริ่มฟังเริ่มเขียนในการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าเป็นขั้นบันไดอย่าสับสนในเรื่องของในรูปแบบของโครงสร้างนะคะจะคล้ายๆกันแต่นี้จะเป็นในรูปแบบเขียนเหมือนตัวบันไดนั่นเองนะคะใครไม่เคยเห็นบันได เห็นกันทุกคนก็จะเป็นเหมือนบันไดโดยเป็นขั้นสุดๆจะเป็นขั้นเป็นขั้นไปใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างครูให้ดูนะคะมีใครสงสัยทั้ง4ขั้นไหมคะ ถ้าใครมีหรือมีคำถามมีข้อ ข้องใจสามารถสอบถามครูได้นะคะ อันสุดท้ายท้ายสุดนั่นก็คือการบ้านนะคะการบ้านครูให้เราเลือกนะคะ แบบนะคะทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบใยแมงมุมแบบเปรียบเทียบโครงสร้างขั้นบันไดซึ่งครูได้ยกตัวอย่างให้ดูแล้ว แล้วให้นักเรียนเอาไปเขียนเกี่ยวกับสำนวนไทยนะคะสำนวนไทยจะมีกี่กอไก่ถึงฮอนอฮูกถูกต้องไหมหรือเราจะเรียงแบบสุภาษิตก็ได้นะคะ ให้ในรูปแบบของใยแมงมุมเปรียบเทียบโครงสร้างหรือขั้นบันได ดูซิว่านักเรียนจะออกแบบยังไง อย่างเช่นถ้าเป็นใยแมงมุม ก็จะง่ายหน่อยกอไก่มีคำว่าอะไรบ้างใช่ไหมกอไก่อยู่ตรงกลางมีคำว่าอะไรเชิงเปรียบเทียบล่ะ เปรียบเทียบนักเรียนจะออกแบบเป็นยังไง อันไหนเหมือนกันต่างกัน ก็จะเป็นในเรื่องของตัวอักษรนะคะ ต่อมาคือในรูปแบบของโครงสร้าง โครงสร้างอันนี้ก็คือ จะเขียนแบบไหน เริ่มแรกก็จะเป็นตัวแรกอักษรแรก ขอไข่ขอไข่งองู อันนี้ก็ได้นะคะ อันที่สองในเรื่องของขั้นบันไดเริ่มต้นก็คือกอไก่ความหมาย หรือจะเป็นในเรื่องของอะไรคะ สุภาษิตก็ได้นะคะ ให้นักเรียนเลือกมา1อันนะคะ รูปแบบใดก็ได้นะคะ แล้วเอามาส่งครูนะคะ ใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามครูได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ